SC ยุทธคารถดีการันตีทุกคัน
จริงใจไม่ย้อมแมว
ครับผมวันนี้อยู่กับเจ้านิสสัน ALMERA ตัว E SPORTECH ปี
17
2000 ราคา
315,000 บาทค่ะ
รถคันนี้เป็นสี
ดำ
ดำแท้เดิมโรงงานทั้งคันนะครับผมไม่มีกลับสีแน่นอนนะครับผมมาดูด้านหน้าของเขากัน
ใช่แล้วค่ะ
ไฟหน้าเป็นแบบสีดำ smoke ดำมาแล้วนะครับผม ไฟหน้าเป็นแบบ smoke ดำมาแล้วนะครับผมกระจังหน้าเป็นแบบ
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะต้องพบกับชมพู่
ว่า
SC นะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับผมปุ้ยพาโฮ ลืมได้ยังไงเนี่ยลืมสวัสด
ต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ
ี อ๋อได้ครับปุ้ยพาโฮนะครับผมลืมโทษทีนะจ๊ะกระจังหน้าเป็นแบบยิ้มเอกลักษณ์ของ ALMERA เลยครับผมกระจังหน้าเป็นแบบ3ชั้นครับผมช่องรับลมอันนี้พิเศษครับผมไฟตัดหมอกเป็นแบบ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ยังไงคะ
LED แล้วนะครับผมแบบ LED 3หลอด 4หลอดเลยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะสวยงาม
สวยงาม
ด้านล่างครับผมมีช่องรับลมแบบรังผึ้งขนาดใหญ่รับลมเข้าห้องเครื่องอันนี้เครื่องยนต์ 1,000 ประหยัดน้ำมัน
200 ซีซีนะคะ ใช่เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะคันนี้
มาก ใช่ครับผม ได้เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องของเขานะครับ
โชว์กันหน่อยนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยกับนิสสัน ALMERA คันนี้นะคะปี 2017 เท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ครับผม
ค่ะ
มา อันนี้เป็นเครื่องยนต์หน้าตาของเขานะผมเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเครื่องยนต์3สูบครับผม
นี่เลย
ของเหลวเราเคลียร์ให้ใหม่หมดไม่จะเป็นน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศกรองแอร์เราเคลียร์ให้ใหม่ครับผม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มาดูน็อตฝากระโปรงแท้ครับผมอันนี้เป็นน็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่เคยแกะเลยนะครับผม
ไม่มีรอยขยับเลย
ใช่แก้มเดิมโรงงานนะครับผม
ใช่ค่ะ
แบตเตอรี่เป็นแบตใหม่สีฟ้าเลยครับ GS แบตเตอรี่นะครับผม
โอ้โห
ตัวนี้คานหน้าเป็นคานหน้าเดิมโรงงานครับผม
ค่ะ
รอยทุกอย่างคือตามการใช้งานครับผมแต่สวยมากครับรูแบบรูกลมสนิทมากครับผมอันนี้นะจ๊ะแผ่นเพจมีให้
อืม ก็มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยแต่ว่ารับประกันว่ารถสวยแน่นอน ไม่ใช่รถอุบัติเหตุหนัก
ใช่
ไม่ใช่รถจมน้ำ ไม่ใช่รถซากแน่นอน
ถูกต้อง ใช่ครับผมรถใช้งานต้องมีริ้วรอยถ้ารถเก็บแปลว่าไม่มีริ้วรอยคันนี้รถใช้งานยอมรับครับผมนิดหน่อยแต่ว่าไม่น่าเกลียดอยู่ในสภาพที่
ใช่ค่ะ
100% ครับผมคันนี้นะจ๊ะมาเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน
ใช่ค่ะ ไปเลย